สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม ไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบินต้องไปต่อ EEC แก้ไขสัญญาใหม่ ขยับไทม์ไลน์ก่อสร้างออกไปปลายปี 2567 นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่า บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ผู้ชนะการประมูล โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา มูลค่าการลงทุนของโครงการ 2.2 แสนล้านบาท ไม่ได้ดำเนินการยื่นขอออกบัตรส่งเสริมจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI ตามวันและเวลาที่กำหนด 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้บอร์ดการรถไฟมีการพิจารณาให้ปรับเงื่อนไขที่ต้องขอ BOI ออกไปก่อน พร้อมทั้งให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด วางหนังสือค้ำประกัน ซึ่งเป็นหลักประกันทางการเงิน 2 ส่วน วงเงินรวมประมาณ 1.28 แสนล้านบาท เพื่อเป็นการการันตีว่าบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด จะยังคงเดินหน้าโครงการแน่นอนนั้น ล่าสุดวันนี้ 10 มิถุนายน บอร์ด EEC ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้า 4 โครงการเมกะโปรเจกต์ภาคตะวันออก หรือ EEC ไม่ว่าจะเป็นสนามบินอู่ตะเภา สนามบินมาบตาพุด เฟส 3 และท่าเรือแหลมฉบัง เฟส 1 ที่มีความคืบหน้าต่อเนื่อง คาดว่าจะพร้อมเปิดให้บริการภายในปี 2570 ถึง 2572 โดยอีกหนึ่งโครงการสำคัญ ที่ประชุมได้รับทราบแก้ไขสัญญา รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ตามที่รฟท.เสนอ พร้อมขยับไทม์ไลน์ก่อสร้างออกไปปลายปี 2567 นะครับท่านผู้ชม จุฬา สุขมนพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ กพอ.เปิดเผยว่า ที่ประชุมได้รับทราบความก้าวหน้าโครงสร้างพื้นฐานหลักในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูง หรือไฮสปีดเทรนเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ล่าสุดมีการเจรจาแก้ไขสัญญาแล้ว และในที่ประชุมกผอ.ครั้งหน้า จะหารือถึงผลการเจรจาอีกครั้งนะครับ โดยโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ปัจจุบันรฟท.และเอกชนคู่สัญญา ตกลงรับมอบพื้นที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ และเจรจาการแก้ไขปัญหาโครงการจากผลกระทบโควิด-19 และสงครามรัสเซียยูเครนได้ข้อยุติแล้วนะครับ ดังนั้นจึงอยู่ระหว่างเตรียมนำเสนอกผอ.พิจารณาเพื่อให้เสนอให้ครม.ทบทวนหลักการ PPP ตามมติครม.ที่อนุมัติโครงการไว้เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2561 ทั้งนี้คาดว่าจะเสนอครม.ได้ภายในเดือนกรกฎาคม 2567 หลังจากนั้นรฟท.และเอกชนคู่สัญญา จะเจรจาร่างสัญญาแก้ไขเพื่อส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบ และส่งกผอ.และครม.เห็นชอบต่อไป และเริ่มงานก่อสร้างภายในเดือนธันวาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ตามหลักการแก้ไขปัญหาจะอยู่บนพื้นฐานความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐและเอกชน เป็นธรรมต่อคู่สัญญา รัฐไม่เสียผลประโยชน์ และเอกชนไม่ได้ประโยชน์เกินควร มีหลักการที่สำคัญได้แก่ การแก้ไขวิธีชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการ PIC โดยรัฐจะเริ่มลงทุนเร็วขึ้นตามระยะเวลาความแล้วเสร็จของงาน และเอกชนตกลงวางหลักประกัน เต็มจำนวนค่าก่อสร้าง และการแก้ไขวิธีการชำระค่าสิทธิโครงการ Airport Link หรือ ARL เอกชนแบ่งจ่ายชำระ 7 งวด โดยรฟท.ยังคงได้รับค่าสิทธิครบจำนวน 10,671.09 ล้านบาท เอกชนรับภาระดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายทางการเงินส่วนที่เกินทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม ย้อนไทม์ไลน์ไฮสปีดเทรนเมกะโปรเจกต์หรือ EEC หากย้อนดูไทม์ไลน์โครงการนี้เริ่มตั้งไข่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 จนกระทั่งเปิดประมูลในปีพ.ศ. 2561 ซึ่งผู้ชนะประมูลคือบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด อยู่ในกลุ่ม CP ปัจจุบันยังไม่มีการลงทุนแต่อย่างใด นอกจากเวนคืนปรับปรุงและเคลียร์พื้นที่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน มีมูลค่าการลงทุน 224,544.36 ล้านบาท มีรูปแบบการลงทุนแบบร่วมรัฐและเอกชนหรือ PPP เป็นหนึ่งใน 4 เมกะโปรเจกต์มหานครการบิน ท่าเรือมาบตาพุดเฟส 3 และโครงการ MRO ของการบินไทยหรือไทยนะครับท่านผู้ชม แต่ด้วยหลายปัจจัยที่ผ่านมา มีการแก้ไขสัญญาผลกระทบจากโควิด-19 และผู้โดยสารน้อยลง ทำให้โครงการชะงักและล่าช้า ทว่าหากโครงการแล้วเสร็จและมองถึงผลประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับ นอกจากแนวเส้นทางโครงการจะผ่านพื้นที่ 5 จังหวัดประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ใช้แนวเส้นทางระบบขนส่งมวลชนทางรางของโครงการเดิม และมีการออกแบบใหม่เฉพาะบริเวณเชื่อมต่อเข้าสนามบิน สนามบินสุวรรณภูมิขาออก และสนามบินอู่ตะเภาขาเข้านะครับท่านผู้ชม โดยในจำนวนที่ลงทุน 200,000 ล้านจะแบ่งเป็น 1. ระบบขนส่งทางรถไฟเชื่อมท่าอากาศยานดอนเมือง สุวรรณภูมิและอู่ตะเภา 168,718 ล้านบาท 2. การพัฒนาพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการรถไฟ 45,155.27 ล้านบาท 3. สิทธิการเดินรถ Airport Link 10,671.09 ล้านบาท ส่วนระยะเวลาดำเนินโครงการ 50 ปี ตั้งเป้ามีปริมาณผู้โดยสาร 147,200 คนต่อเที่ยวต่อวันนะครับท่านผู้ชม นอกจากเป็นการเชื่อมต่อระบบโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่สำคัญเข้าด้วยกันแล้ว รัฐบาลยังคงคาดหวังว่าการพัฒนาโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน หรือ High Speed Train จะเป็นจุดเริ่มการพัฒนาเมืองโดยรอบสถานี นำความเจริญมาสู่ชุมชน ตลอดจนเกิดการกระจายรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีการค้าขาย เกิดผลตอบแทนทางเศรษฐกิจประมาณ 650,000 ล้านบาท ก่อให้เกิดการจ้างงานในช่วงก่อสร้างมากขึ้น 16,000 อัตรา และการจ้างงานในธุรกิจเกี่ยวเนื่องมากกว่า 100,000 อัตรานะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับ High Speed Train เชื่อม 3 สนามบินในพื้นที่ของ EEC นะครับท่านผู้ชม ที่จะมีการก่อสร้างขึ้นในเร็วๆนี้ปลายปี 2567 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ